สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวงานแล้วเสร็จ 100%นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านค้านะครับ ที่บ้านม่วงลาดตำบลม่วงลาดอำเภอเชียงรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เรา ปิดจ็อบก่อนสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมด้านในเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านค้านะครับ บ้านม่วงลาดอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับร้านค้าของเรานะครับ ก็ปิดจ็อบก่อนสงกรานต์นะครับ นี้เป็นด้านหน้าบ้านครับ เราทำประตูเหล็ก ให้คุณน้าเรียบร้อยเลยนะครับ เป็นประตูเหล็กกล่อง นิ้ว คูณ 2นะครับ หนา 1.2 มิลนะครับ ล้อเป็นล้อคู่นะครับ ล้อรางคู่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นงานรีโนเวทนะครับ ตรงกำแพงรั้วเหล็กหน้าบ้านนี้นะครับ ก็เป็นงานรีโนเวทเช่นกันนะครับ ส่วนหน้าบ้านเราใช้เป็น หิน 3C นะครับ ให้กับคุณน้านะครับ ก็มีมิติขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็สวยนะครับ ส่วนหลังคานะครับ ก็ทำยื่นออกมา1เมตร50เซนนะครับ สวยงามเลยนะครับ ก็ขอฝากผลงานไว้อีกสักหนึ่งผลงานนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมด้านในบ้านนะครับ ส่วนหน้าบ้านนี้เราก็เป็นประตูเลื่อนนะครับ ให้กับคุณน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนโรงจอดรถนะครับ นี่โรงจอดรถนะครับ แล้วก็จะมีปั๊มน้ำนะครับ มีปั๊มน้ำความจุที่ 1,000 ลิตรนะครับ เราต่อเป็น 2 ระบบนะครับ เป็นระบบใช้ปั๊มเข้าบ้าน แล้วก็ ถ้าปั๊มมีปัญหาเราก็เอาประปาหมู่บ้านนะครับ เข้าไป ใช้ในบ้านของเราได้เลยนะครับ ใส่เบรกเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ตู้เบรกเกอร์กันฝนนะครับ นี่นะครับ ตู้เบรกเกอร์กันฝนนะครับ ก็ต่อไว้ให้อย่างดีเลยนะครับ นี่ พื้นฟุตบาทด้านนอกเป็นขัดมันสีแดงนะครับ แล้วเราก็มีปลั๊กไว้ให้น้าด้วยนะครับ เป็นปลั๊กตัวกันฝนด้วยนะครับ อันนี้เป็น ด้านหน้านะครับ นี่ด้านหน้าบ้านนะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นลานจอดรถนะครับถ้านะ สักพักหนึ่งนะก็จะทำโรงจอดรถนะครับ เข้ามาในตัวอาคารนะครับ ก็จะ มีความยาวอยู่ที่ 16 เมตรนะครับ ความลึกนะครับ ความลึกจะอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ นี้ก็เป็นกล่องของประตูม้วนสีครีมนะครับ ตอนนี้พี่ช่างพี่ลมก็กำลังเก็บสีตัวที่ครอบสแตนเลสนะครับ ให้เป็นสีครีม เช่นเดียวกันกับตัว กล่องนะครับ ตัวกล่องของเรา modify ขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะครับ เรา modify ขึ้นมานะครับ เรา ซื้อชุดประตูม้วนมาแล้วเราก็มาตีกล่องเองนะครับ พื้นในบ้านจะเป็นพื้นขัดมันสีแดงนะครับ เราก็เคลือบ A100 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนงานไฟฟ้าก็เสร็จเรียบร้อย เราจะมีปลั๊กให้กับคุณน้า ทุกอย่างนะครับ ด้านหลังก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะครับ นี่นะครับนี่ห้องน้ำหนึ่งห้องครับ ห้องน้ำด้านนอกนะครับ มีที่อาบน้ำเรียบร้อยนะครับ มีไฟหนึ่งดวงนะครับ นี่คือด้านนอกครับ ด้านนอกนะครับ ประตูเป็นประตูไม้ครับที่รีวิวการ ใส่บานประตูแล้วก็ลูกบิดให้รับชมนะครับ ส่วนนี้จะเป็นออฟฟิศครับ นี่เราไปดูในออฟฟิศ กันนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้รับชมนะครับสำหรับภายในออฟฟิศนะครับ ก็จะมีประตูนะครับ แล้วก็ ตรงกรอบอลูมิเนียมจะเป็น หน้าต่างบานสไลด์แล้วก็มีมุ้งลวดให้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ งาน 100% ของเราแล้วนะครับ ก็ส่งงานที่เรียบร้อยคุณน้ามาดูเรียบร้อยนะครับ ส่วนตู้ควบคุมไฟฟ้านะครับ ตู้ควบคุมไฟฟ้าของเราใช้ Safety Cut นะครับ เราจะใช้แบบกันดูดด้วยนะครับ มีทั้งหมด 10 ช่องนะครับ ก็กระจายกันออกไปนะครับ เรามี สัญลักษณ์ให้กับ ลูกค้าคุณน้าเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ระบบแสงสว่างนะครับ ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ นี่ก็เป็น งานรีวิวงานแล้วเสร็จนะครับ แล้วเสร็จ 100% เลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำภายในออฟฟิศนะครับ ก็จะมี shower นะครับที่ ตั้งสบู่หรือว่ายาสระผมนะครับ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นเราก็ฝากสายไฟไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็น shower แบบรุ่นธรรมดาของเรานะครับ รุ่นไม่เกิน 1,500 บาทนะครับ แล้วก็เป็นห้อง น้ำที่เรียบง่ายนะครับ เป็นโซนกระเบื้องดินเผาสีขาวนะครับ ส่วนชักโครกก็ American Standard นะครับ แล้วก็เป็นอ่างล้างหน้านะครับ นี่น้ำใสเย็นสะอาดเลยนะครับ แล้วก็มีที่วางครีมแล้วก็พวกที่จะมาล้างหน้าอะไรต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นตัวกระจกเงานะครับ ส่องแล้วก็รูปหล่อพอสมควรเลยนะครับ นี่ก็เป็นที่วางตัวผ้าขนหนูนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำของเรานะครับ ส่วนนี้ก็เป็นภายในห้องออฟฟิศนะครับ นี่ อันนี้ห้องนี้เก็บของได้นะครับ นี่ก็จะเป็นโซนของห้องออฟฟิศนะครับสำหรับตั้งโต๊ะขายของหรือที่นอนก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้ามองมุมนี้ก็เห็นลูกค้าได้ชัดเจนนะครับ ก็สามารถเปิดประตูได้นะครับ เปิดหน้าต่างออกจ่ายเงินได้สบายเลยนะครับ ก็มองไปภูมิทัศน์ของร้านเขาได้สะดวกสบายนะครับผม นะท่านก็มาดูงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูงานเสร็จก็ ผมก็ถ่ายรีวิวให้ท่านรับชมณตอนนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการเก็บงานส่งงานของร้านค้าของเรานะครับ นี่ก็เป็นงานรีวิวงานแล้วเสร็จ 100%ของร้านค้าที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ นี่ก็เป็นร้านค้านะครับ มีความกว้างอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่ 16 เมตรนะครับ มูลค่าในการก่อสร้างอยู่ที่ 870,000 บาทนะครับ ก็อยู่ที่ด้านหลังผมเลยนะครับ 870,000 บาท จะไม่รวมงานที่อยู่ด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรั้วประตูนี่ตั้งหากนะครับ แล้วก็งานรั้วที่เสริมด้านหลังก็อีกจอยหนึ่งนะครับ หรือว่าอีกหนึ่งงานนะครับ ก็ขอฝากผลงานทีมงานของผมไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากทีมงานของผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ งานรีวิวงานแล้วเสร็จของร้านค้าของเรานะครับ เราใช้ระยะเวลาในการทำงาน 3 เดือนนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ